ชาเย็นได้แล้วครับ
อ้าวคุณอิบรอฮิม
ซะ
ไหนตกลงกันซะดิบดีว่าจะไปทำฮัจญ์ด้วยกัน ทำไมมาเปลี่ยนใจเอาโค้งสุดท้ายอย่างเงี้ยครับ
คืออย่างนี้นะแซะ ปีนี้เนี่ยผมยังไม่พร้อมหรอก ขอตัวก่อนนะ
โทษนะครับ ขอสอบถามค่ารักษาพยาบาลย้อนหลังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ทำไมบังต้องทำขนาดนี้อะ
ไปพูดเรื่องอะไร เรื่องแค่นี้เอง บังไม่ได้ลำบากอะไร บังตัวคนเดียวภาระอะไรบังก็ไม่มี
แต่บังไม่ได้ไปฮัทเพราะต้องเอาเงินไปช่วยซันน่ะ บังทำแบบนี้ทำไม
บังทำบุญ บุญที่ได้ก็เกิดกับบัง อีกอย่างนะ บังรู้ว่านายเป็นคนดี บังก็แค่อยากช่วยเหลือคนดีๆสักคน
บังรู้ไหม ว่ามันไม่มีอะไรเจ็บไปกว่าการถูกมองว่าเป็นคนดี ทั้งที่ตัวผม ไม่มีความดีอะไรเลย
บังเชื่อในสิ่งที่บังเห็น
นั่นไง ยังมีสิ่งที่บังไม่เห็น ยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวผมอีกตั้งเยอะมากเลยนะ รู้อย่างนี้นะ บังยังอยากจะช่วยผมอีกนะ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นอุบัติเหตุ บังรู้นายไม่ตั้งใจ
ผมตั้งใจ ผมเกลียดซัน
มันก็แค่อารมณ์ชั่ววูบของนาย มันเกิดได้กับทุกคน ถ้าเป็นตอนนี้ล่ะ นายจะเกลียดซันอยู่ไหม
มันต่างหากที่ต้องเกลียดผม ที่ผ่านมา ผมไม่เคยมองมันว่าเป็นน้องเลยด้วยซ้ำ ผมเกลียด ผมผลักมันไปตาย แต่แทนที่มันจะเอาคืน มันกลับไม่ปริปากบอกความชั่วของผมให้ใครฟัง ไม่ใช่สิ นี่แหละเป็นการเอาคืนที่เจ็บแสบที่สุด เพราะยิ่งมันทำแบบนี้ ผมยิ่งดูเลว
แล้วถ้าเกิดว่าซันเขาต้องนอนป่วย นอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงตลอดไป นายจะทำยังไง
ผมไม่ได้พูดให้ตัวเองหลอกนะบัง แต่ถ้าถึงเวลานั้นจริง ผมจะไม่ทิ้งมัน ผมจะเป็นแขนเป็นขาให้มันไปตลอดชีวิต
ถ้างั้นเนี่ย บังได้คำตอบแล้ว บังจ่ายเงินค่าฮัจญ์ของตัวเอง เพื่อซื้อหัวใจของคนดีๆคนหนึ่ง บังคิดว่ามันคุ้มค่าจริงๆ